How are you today?
How are you today?
Ah, good afternoon, students. I'm fine, thank you. And you?
I'm fine.
Thank you. อ่ะ Sit down, please.
Thank you, teacher.
อ่าไป sit down, please. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ month month หมายถึงเดือน เดือนมีทั้งหมด สิบสอง เดือน มาทำความรู้จักเดือนกันก่อนนะคะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนอ่ะพูดพร้อมกัน มกราคม
มกราคม
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม
เก่งมากค่ะ คราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่า หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนเดือนเป็นภาษาอังกฤษ อ่าครูเจนี่มีบัตรคำบัตรภาพมาให้นะคะ ถ้าเราทำความรู้จักกันจับคู่ได้ว่าเดือนภาษาอังกฤษ เดือนภาษาไทยจะพูดยังไง มีความหมายยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาฟัง YouTube ก่อนว่าเขาออกเสียงยังไง จะเปิดให้ฟังสองครั้งค่ะ แล้วเราก็พูดตาม หลังจากนั้นเราค่อยมาเรียนรู้เอง เพื่อฝึกสำเนียง ฝึกเสียง ฝึกการออกเสียง แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิเป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟังนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้าง ได้ยินอะไรออกเสียงตามนะคะ
Month. Month. M O N T H. Month.
อ่า very good.
เดือน
January.
Good.
January.
January.
J A N U A R Y. January.
เดือนมกราคม
February. February. F E B R U A R Y. February.
ทับทิมเลือกเป็น
เดื
อนกุมภาพันธ์
อ่าใช่ถูกต้อง
March, March. M A R C H. March.
เดือนมีนาคม
April, April. A P R I L. April.
เดือนเมษายน
May, May. M A Y. May.
เดือนพฤษภาคม
June, June. J U N E. June.
เดือนมิถุนายน
July, July. J U L Y. July.
เดือนกรกฎาคม
August, August. A U G U S T. August.
เดือนสิงหาคม
September, September. S E P T E M B E R. September.
เดือนกันยายน
October,
พ
October. O C T O B E R. October.
เดือนตุลาคม
November.
November.
November. N O V E M B E R. November.
เดือนพฤศจิกายน
December. December.
December.
D E C E M B E R. December.
เดือนธันวาคม
Very good อีกรอบหนึ่งนะคะ
Month.
มันพยายามฝึกสะกดฝึกอ่านจาก YouTube ก่อน ฟังสำเนียงเสียงของเจ้าของภาษา เราก็จะเรียนเสียงเขา เราก็จะอ่านตาม มันทำให้เราพูดได้รู้จักคำศัพท์ The last time รอบสุดท้ายเลยนะคะ ตั้งใจให้ดี
Month.
มัน
Month.
มัน
M
อ่ายินเสียงอะไร M
O
O
N
N
T H.
H ไม่เสียงออก
Month.
เดือน
January. January. J A N U A R Y. January.
เดือนมกราคม
February. February. F E B R U A R Y. February.
เดือนกุมภาพันธ์
March, March. M A R C H. March.
เดือนมีนาคม
April, April. A P R I L. April.
เดือนเมษายน
May, May. M A Y. May.
เดือนพฤษภาคม
June, June. J U N E. June.
เดือนมิถุนายน
July, July. J U L Y. July.
เดือนกรกฎาคม
August, August. A U G U S T. August.
เดือนสิงหาคม
September, September. S E P T E M B E R. September.
เดือนกันยายน
October, October. O C T O B E R. October.
เดือนตุลาคม
อ่า November November
November, November.
November
N
N
O
O
V E M
M
B E R. November.
Good มากค่ะ
เดือนพฤศจิกายน
December,
December
December.
December
D
D
E
E
C
C
E
E
M
M
B
B
E
E
R.
R
December.
December
เดือนธันวาคม
เดือนธันวาคม เราก็รู้แล้วนะคะว่าภาษาอังกฤษพูดยังไงเดือน ภาษาไทยคือตัวอะไร เรามาจับคู่ซิอ่ะครูจะได้พูดภาษาอังกฤษหรือตอบเป็นภาษาไทยนะคะ January อ่า very good อ่า February March April May Very good. June July August September October November อ่า very good. December อ่าเก่งมาก คราวนี้หนึ่งปีมี สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ ห้องเรา เดี๋ยวสักพักหนึ่งครูยิ่งจะเช็คชื่อนะคะ ใครมาให้พูดว่า present present นะแปลว่ามาเรียน ถ้า absent นะแปลว่าเพื่อนนะไม่มา มาดูซิว่า วันนี้
ก็เลยทำอย่าง
วันนี้เป็นยังไงบ้างจ้า
กับอาเช็ดอา
อ่า เก่งมาก
เช็ดอาแบบเนี้ยให้มึงให้มึงจับแล้วกูก็
อ่าต้องเช็คชื่อก่อน
เรียก
ว่าเด็กๆเป็นยังไงมาเรียนครบไหม
สามสิบแล้วมึงแล้ว
อ่าถ้าถ้าเรียกชื่อแล้วแล้วมาให้ยกมือขึ้นแล้วพูดว่า
แล้วก็ตามมึง
present นะคะ
เพเซนเพเซน
อ่า ไปนั่งให้เรียบร้อย อ่า
ที่เขา
Master วันชัยกุมาลา Yes yes Master พัสสิทธิ์
เพเซน
Yes.
พี่ปอนแน่ขี่รถแปด
Master ทัพทีม
อ้าวเจอเจอคุณก่อนไม่ใช่เหรอ ภาคภูมิก่อนนะ เดี๋ยวพูดว่าอะไรนะ
อ๋อ อ่ะ งั้นเอาเป็น
ให้พูดว่าอะไรนะ
ตามห้องตามอะไรตามที่เรานั่งก่อนนะ เห็นว่านั่งอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะ เอาใหม่นะลูกวันชัย Present เก่งมาก Master พสิทธิ์
เดี๋ยว
Present Master ทัพทีม Present Good.
ไอ้ว
Master นภัสสาริยา
กูไม่ได้เอา
Good.
ไอ้คนความมาเนี่ย
Master ภาคิน
เพเซน
Master กฎชวิน
เพเซน
Master ภาภูมิ
เพเซนเราพูดเมเซนดีกว่าเมเซนมันดีกว่าเพเซน
Miss การดา
เพเซน
Miss ชยาภา
เพเซนเซนเซน
Miss ภควัน
เพเซนเซนเซน
Miss พลพัฒน์
เพเซนเซน
Miss กันนิกา
เซนเซนเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ่า
มิด
Miss นันพัฒน์
เพเซน
เก่งมาก วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามมาครบหมดทุกคน คราวนี้ให้นักเรียนมาจับคู่นะคะ จับคู่ เพราะฉะนั้นเรามาครบกันหมดทุกคน ให้จับคู่ เอาภาษาอังกฤษไปคู่กันกับภาษาไทย ให้คนละหกเดือนนะคะ จะเรียงจากแถวนี้ไปก่อน กลุ่มนี้ให้พลพัฒน์แพทย์ชโย เรียงไปก่อนเวลาเรียนทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มาหาหาภาษาอังกฤษให้ตรงกับภาษาไทย อ่ะ ตัวอย่างเช่น เดี๋ยว Teacher เจนนี่จะทำให้ดูก่อน อ่ะ January January หนูก็บอกว่ามกราคม อ่ะ หนูก็มาจาก February กุมภาพันธ์ March มีนาคม
เพลงของฉัน
May April เมษายน May พฤษภาคม
โอ้ทั้งชิ้นแล้ว
June มิถุนายน พอครบหกอันแล้วก็ส่งให้เพื่อนคนที่อยู่ข้างหลังเรา เพื่อที่เขาจะได้มาตัวต่อไป แล้วก็คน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 อย่าให้เพื่อนหาเจอ คนคนคนแบบนี้นะคะ เอต่อไปเดือนกรกฎาก็ให้เขาหาว่ากรกฎาเดือนอะไร อ่าอ่าเจอแล้วเจอแล้ว ก็มาเทียบใส่ July กรกฎาคม
โตเร็วๆใครจะโชว์
โอ้ no no one by one เพราะว่าห้องเรามันเล็ก ใส่มาทีละคนทีละคน ให้ครบหมดทุกอัน ไม่งั้นเราจะทำใบงานทำอะไรไม่ได้เลย อ่า ไป August สิงหาคม แปะลงไปนะลูก กันยายน September
เจ็บเลยหาจุดอ่อนเขาดิ
อ่า October ตุลาคม อ่า แล้วก็มาดูดูดู
กินกูลองเตะสลับมือได้ไหม
อ่า November พฤศจิกายน
จะน็อกหรือเปล่า
December ธันวาคม แบ่งกัน แบ่งกันคนละหกอัน แบ่งกันคนละหกอัน นี่เธอจะนี่จะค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 ะให้ แล้วหนูก็ไปดูว่าภาษาอังกฤษของฉันจับคู่กับภาษาไทยได้ไหม พอได้แล้วหนูก็พูด ไป Let's go Miss พลพัฒน์แพทย์ชัยโยมกราคมตัวไหนลูก January ตัวไหน หาหนูต้องหานะ ให้ทำทุกคน เพราะว่าสมาชิกห้องเรามี สิบสาม คน ใช่ แล้วเอาไปวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน เออ ไป หาให้เจอแล้วก็ไป หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน ให้พูดคนละ หก เดือน แล้วเพื่อนในห้องก็ฟัง พอเราได้ใบงานใบอะไร เราก็จะได้ทำงานได้ January
January มกรา
อ่า ไปพูดฝากแม่ไว้ไป ต่อไป อ่า เพื่อนจับคู่ถูกนะคะ
ผู้คนทำอะไรให้มัน
ไอ้พลพัฒน์ทำต่อ ทำจนถึงมิถุนายนเลย yes yes
แต่ที่เรารู้ใช้นี้ก็ได้
น่าเจอยัง อ่า February กุมภาพันธ์ไป
มีธุระโอเคเป็น
อ่า เก่งมาก เก่งมาก มา no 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 อ่า ถ้า ถ้า ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรจับใหม่ อ่า รู้ is must ตัวไหน ดูเพื่อนไว้เป็นตัวอย่าง คนละหกเดือนนะคะ คนละหกเดือน จนครบ อ่า good มา อ่า มีนาคมเก่งมากไป โอ้ ได้แล้วเห็นไหมนี่ เพื่อนทำได้แล้วนะคะ ในตัวต่อไปนี่ April อ่า หาเร็ว หาเร็ว จับจับคู่เสร็จมาฝาก teacher เจนี่ไว้ อ่า yes อ่า April good อ่าหาเลย May อ่า May good พฤษภาคม good ไป ไปตัวสุดท้าย ในมือน่ะใช่แล้ว June อ่า June มิถุนายน very good ไป Miss กานิกา come here please ที่เหลือทำต่อเลยค่ะ คนละหกเดือนนะคะ สลับกัน เพื่อนในห้องก็จะได้จำได้ว่าคำศัพท์ตัวเนี้ยออกเสียงว่ายังไง คือเดือนอะไร ความหมายภาษาไทย เพื่อนจะได้พูดภาษาอังกฤษแล้วก็จะดูทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ มากรกฎาคมจ้าเรียงแบบนี้เลย กลายเป็นตัว S กานิกาแล้วก็นันพัฒน์นันพัฒน์เศรษฐภาคินกชวิน ภาคภูมิ การดา แล้วก็ชยาภา แล้วก็พลพัฒน์แล้วก็ทัพทีมไล่ๆมา คนสุดท้ายคือนภัสสาริยานภัสนี่จะให้ สิบสอง อันเลย July อ่าคืออ่า July ไปเพื่อนทำครู July กรกฎาคม อ่า August อ่าคือ August สิงหาคม อ่า September good อ่า October good เพื่อนทำได้แล้วก็ทำได้ อ่า November good ไป the last อ่า December good เก่งมาก very good Miss จันทพัฒน์ come here please ตั้งแต่มกราจนกระทั่งถึงมิถุนายนตัวไหน ปรึกษากับเพื่อนได้ถามได้ว่าคำต่อไปจะพูดว่ายังไง ควรจะมีลักษณะตัวยังไง ตัวอะไรผสมกัน อ่า yes January good นะเพื่อนทำได้ January มกราคม อ่า February good ไป อ่า March อ่า March มา Good April May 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 อ่าไป Yes May good ต่อไป June Good. Good. อ่าไป Master พาคิน come here please. กรกฎาจนถึงธันวาคมค่ะ จะพูดเสร็จแล้วมาฝาก teacher เจนี่ไว้
เอาว่าแล้วทำไมพ่อเราเราไปถามเขาแล้ว
Yes. อ่าพูดซิหนึ่งสองสาม July กรกฎาคม อ่า very good. July กรกฎาคม August ดังๆในมือหน่อยเออไป
August สิงหาคม
อ่า very good ไป September ถูกแล้วในมือนะถูกแล้วอ่าไป September อะไร
September กันยายน
อ่า very good ไป October
October ตุลาคม
อ่าไปเออ yes.
November พฤศจิกายน
อ่ามามาฝากแม่ไว้เออไปไป
December ธันวา
December ธันวาคมอ่า very good มากชวิน come here please.
อะไร
กชวินตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนนะคะ หาภาษาอังกฤษมาจับคู่กับภาษาไทย
เยอะจะได้นอน
อ่าเดี๋ยวช่วยไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากเจตัวหน้า
อ่าไม่ถูกอ่ะ
บอบอ
อ่าพาคุยหลายสู้ๆลูก no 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 เร็วเร็วอ่ะ no no พูดนะเห็นไหมเพื่อนบอกเพื่อนได้บอกเพื่อนได้เพื่อนบอกว่าตัว J นำหน้ารู้จักตัว J ไหม
เจกับยู
อ่าตัว J เออหาอีกหาอีก เปิดไปเปิดไปเดี๋ยวก็เจอเออยังยัง no no ไม่ใช่ เปิดไปอีกเปิดไปอีก
J U Y อ่ะ J U
อืมตัวสุดท้ายนะเออ J A N อ่าอ่ามาวางจับคู่มา โอ้ไปอ่าจับคู่อ่าได้จับตรงนี้อ่าหนึ่งสองสาม January มกราคม เก่งมาก very good ไปอ่าโชกุนจับได้แล้วก็ทำได้ทำต่อกุมภาพันธ์ภาษาอังกฤษตัวอะไร อ่านว่ายังไงกชวินมาถูกแล้ว February ขึ้นมาตัว F นำหน้า อ่าเร็วๆ มาอ่าน มีมือนะ ถูกแล้วไปมาเดินมา อ่าหนึ่งสองสาม February เดือนอะไร อ่า very good ไป ต่อไปหามีนาคม ตัวนี้ ตัวไหนไป March มีอะไร อ่า มีนาคม March March มีนาคมเพื่อจับคู่ถูก April ต่อไปนะตัว A นำหน้า อ่า April เดือนอะไร เมษายนเก่งมาก very good ไป May M นำหน้า ยังไงเออไป May เดือนอะไร พฤษภาคม very good เก่งมาก June อ่า เจอแล้ว ไป June ไป มิอะไร อ่า มิถุนายน very good ไป Next Master ภาคภูมิ อ่า ได้แล้วได้แล้วเพื่อนส่งซิกบอกแล้ว เสร็จแล้ว ครบแล้วไป Thank you very much. Please sit down. ไปกรกฎาคม สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเออไป อ่า บอกเพื่อนเออ sit down please ไปเร็ว โอ้ปิวแล้วไป